Levi's สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเพื่อนๆนะคะ มาดูกางเกง Levi's ล็อตใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆมาดูกัน นี่นะคะตัวนี้ รหัส11569นะคะ เอว35ยาว47ขา8นะผ้าหนาแตกสายรุ่น5ตัวนี้นะคะ11568เอว33ตรงป้ายนะคะ ยาว40ขา8ทรงกระบอกมาตรฐานนะ ตัวนี้ค่ะ116567เอว36ยาวทั้งตัว 37.5 ขา8เป็นผ้าหนาแตกสายนะคะ11564เอว33.5ป้ายโปรแกรม34นะคะ รุ่น501ยาวทั้งตัว44ขา8นะคะ ตัวนี้ค่ะ11563เอว38ตรงป้ายยาวทั้งตัว46ขา 8.5 ค่ะ ผ้าหนาแตกสายนะคะ11562เอว38ยาวทั้งตัว41ขา9ผ้าเข้มเตะสายค่ะ
แบบนี้มันก็ได้อยู่
11560เอว33ป้ายตัวเอ็น34ยาวทั้งตัว 39.5 ขา 8.5 รีไว501ค่ะ ตัวนี้เอวใหญ่นะคะ11559เอว46ยาวทั้งตัว42ขา9ค่ะ ป้าย44นะคะ oversize นะ11558นะคะเอว44ยาว43ขา9นะคะ501ค่ะ เป็นผ้าหนาแตกสายนะ ตัวนี้สี midnight นะคะ501 CT นะ ป้ายโปรแกรม29วัดจริง30นะคะ ขาเอฟขา 6.4 ตัวนี้นะคะ11557เอว28ยาวทั้งตัว39ขา 6.6 นะคะ ป้ายเป็นหนังค่ะ สินค้ามีอีกมากมายนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามทักแอดมินเข้ามาได้นะคะ อยากได้เอวไหนไซส์อะไรทรงอะไร เราบอกสามารถบอกแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ